บางครั้งการยิงประตูเดียวก็สามารถเปลี่ยนชีวิตของนักฟุตบอลได้ จากเด็กโนเนมเขากลายเป็นฮีโร่ของโอลด์แทฟฟอร์ดในชั่วข้ามคืน แต่หลังจากนั้นเสียงเฮของแฟนบอลก็ค่อยๆเบาลง จนสุดท้ายโลกก็ลืมชื่อของเขาไป นี่คือเรื่องราวของเฟเดริโก้ มาเคดา เด็กหนุ่มที่ครั้งหนึ่งเคยถูกยกให้เป็นอนาคตของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ว่าทำไมเขาถึงหายไปจากวงการฟุตบอลระดับสูง มาเคดาเกิดเมื่อปี 1991 ที่กรุงโรมประเทศอิตาลี ครอบครัวของเขาไม่ได้ร่ำรวย แต่สนับสนุนให้ลูกชายทำตามฝัน เขาเข้าร่วมอะคาเดมี่ของลาซิโอตั้งแต่อายุยังไม่ถึง 10 ขวบ และกลายเป็นกองหน้าที่ฉายแววเก่งอย่างรวดเร็ว ปี 2007 ขณะที่มาเคดาอายุเพียง 15 ปี เขาถูกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดึงตัวมาร่วมทีมเยาวชน โดยย้ายทั้งครอบครัวมาอยู่อังกฤษด้วย เพราะเขาอายุยังน้อยเกินกว่าจะอยู่ตัวคนเดียว ในทีมสำรอง มาเคดาคือดาวยิงตัวท็อป เขายิงแทบทุกเกม สื่ออังกฤษเริ่มจับตามอง บางคนถึงขั้นบอกว่าเขาคือเดล ปิเอโร่คนต่อไป 5 เมษายน ปี 2009 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบแอสตันวิลล่า และเกมในวันนั้นคือเกมสำคัญในการลุ้นแชมป์ ครึ่งหลังแมนยูเสมออยู่ 2-2 ในช่วงท้ายเกมเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันหันไปเรียกเด็กหนุ่มคนหนึ่งจากม้านั่งสำรอง มาเคดาถูกส่งลงสนามในช่วง 20 นาทีสุดท้าย และแล้วสิ่งที่แฟนผีรอคอยมันก็เกิดขึ้น นาทีสุดท้ายของเกมบอลมาถึงมาเคดาที่บริเวณหัวกะโหลก เขาหมุนตัวยิงด้วยขวา บอลโค้งเสียบเสาสองแบบสุดสวย จากเด็กหนุ่มที่ไม่มีใครรู้จัก มาเคดากลายเป็นฮีโร่ชั่วข้ามคืน เขาช่วยให้แมนยูชนะและคว้า 3 แต้มสำคัญในการลุ้นแชมป์ และหลังจากวันนั้นสื่ออังกฤษก็ตีข่าวทันที เขาคือดาวดวงใหม่ของแมนยู เซอร์อเล็กซ์ออกมาบอกว่าเขาคืออนาคตของทีม สัปดาห์ต่อมามาเคดายิงได้อีกในเกมเจอซันเดอร์แลนด์ แต่หลังจากนั้นเขากลับยิงไม่ได้เลย อาการบาดเจ็บมันเริ่มตามมา ความมั่นใจลดลง เขาอายุแค่ 17 ปีเท่านั้น แต่ถูกคาดหวังระดับเดียวกับเวย์น รูนี่ มาเคดาออกมายอมรับภายหลังว่าเขายังไม่พร้อมเลยแม้แต่นิดเดียว ปีต่อๆมาเขาถูกส่งไปยืมตัวหลายที่ ไปเล่นที่ซามโดเรีย ผลคือทีมตกชั้น ไปควีนปาร์คเขาก็ไม่ได้ลง ไปเบอร์มิงแฮมเขาสามารถยิงได้นิดหน่อย เขาก็เป็นนักเตะที่ไม่มีใครอยากใช้งาน หรือบางช่วงก็ไม่มีทีมเล่นเลย ในปี 2014 แมนยูหมดความอดทนและปล่อยเขาออกจากทีมแบบฟรีๆ เขาย้ายไปคาร์ดิฟซิตี้แต่ก็ล้มเหลวอีก หลังจากนั้นเขาก็ไปเล่นในเยอรมันบ้าง กับอิตาลีบ้าง แต่ก็ไม่มีที่ไหนเขาสามารถแจ้งเกิดได้อีกเลย ปี 2018 มาเคด้าย้ายไปพานาธิไนกอสในลีกกรีซ แต่ก็ไม่มีใครคาดหวังเขาอีกแล้ว แต่ที่นั่นทำให้เขาได้ลงเล่นต่อเนื่อง ได้ยิงประตู ได้กลับมาเล่นแบบมีความสุข เขาอยู่กับทีมนี้มานาน ยิงไปเกือบ 40 ประตู และกลายเป็นขวัญใจแฟนบอลในกรีซไปแล้ว มาเคด้าเคยบอกไว้ว่า ผมเคยเกือบเลิกเล่นฟุตบอลไปแล้ว การได้กลับมาเล่นทุกสัปดาห์ทำให้ผมกลับมารักฟุตบอลอีกครั้ง เฟเดริโก้ มาเคด้าไม่ใช่นักเตะที่ล้มเหลว เขาคือเด็กคนหนึ่งที่แจ้งเกิดเร็วเกินไป เขาไม่ได้เตรียมใจสำหรับการมีชื่อเสียง และโลกของฟุตบอลก็ไม่เคยให้เวลาใครมากพอที่จะตั้งตัว เขาเคยพูดไว้ว่า บางทีถ้าวันนั้นผมไม่ยิงประตูได้ ผมอาจจะได้พัฒนาตัวเองแบบเงียบๆและค่อยๆโตขึ้น และทุกวันนี้เขาก็ยังคงเล่นฟุตบอลอยู่ ไม่ได้อยู่ในลีกใหญ่ ไม่มีสื่อไหนพูดถึง แต่เขาเล่นฟุตบอลที่เขารักด้วยรอยยิ้มและหัวใจสงบ บางครั้งการแจ้งเกิดเร็วเกินไปอาจไม่ใช่เรื่องดี มาเคด้าคือบทเรียนสำคัญของนักเตะดาวรุ่งทุกคน โลกฟุตบอลมันโหดร้ายและไม่เคยรอใคร แต่เขาก็ยังคงเลือกเดินต่อบนเส้นทางลูกหนังเส้นนี้ ไม่มีแฟลชไม่มีเสียงเฮ แต่นี่คือชีวิตจริงของฮีโร่ผู้เคยถูกยกย่อง และล้มลงด้วยความฝันของตัวเอง นี่คือเฟเดริโก้ มาเคด้า